เปิดแล้วนะคะ สาขาใหม่ของ Hoop Station ที่ M Sphere ร้านสวยงามลวดลายกราฟฟิตี้สุดเท่แถมมีสนามให้ซ้อมมือกันด้วยค่ะ โค้ดส่วนลดมีนาคม Hoops 23 JY ใส่โค้ดทุกการสั่งซื้อนะคะ นึกถึงสินค้าบาสเกตบอลนึกถึง Hoop Station
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตุงกันพี่เด้ก็มีกว่าทุกคนเช่นเคยค่ะ ตอนนี้นะคะฤดูกาลปกตินี้ก็เหลือไม่ถึง 10 เกมแล้ว ขออนุญาตเตือนเพื่อนๆทุกคนค่ะ ว่าวันสุดท้ายของฤดูกาลปกติ คือวันที่ 15 เมษายน ก่อนที่จะเข้าสู่ความมันแบบสุดๆ ในเกม Play in Play Off ช่วงวันที่ 17 ถึง 20 เมษายน ตอนนี้ค่ะ ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะเจาะมากๆเลยใช่ไหมคะพี่เน่ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่มี
อืม
NBA League Pass นะคะ เพราะว่าทาง NBA เนี่ยจัดโปรโมชั่นแบบพิเศษค่ะ เป็นแบบ Standard นะคะ ดูได้ 1 device ราคาอยู่ที่ 1,050 บาท แต่ถ้าหากว่าเป็นแบบพรีเมียมสามารถดูพร้อมกันได้ 3 device เลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,170 บาท พอสมัคร NBA League Pass แล้วเรียบร้อย ก็ไปสมัครเป็นสมาชิก Playback ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เพื่อจะได้ฟังพวกเราบรรยายไทย อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเชิญชวนทุกคนเลยนะคะ ดู NBA แบบถูกลิขสิทธิ์ไม่ว่าจะดูผ่านทาง
ใช่ครับ
True Vision ก็ดี หรือว่าทาง NBA League Pass ก็ได้ค่ะ
ครับ
เอาทางที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้อยากจะขอกำลังใจด้วยอีกนิดนะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยอย่าลืมด้วยนะคะ เราเริ่มกันที่ข่าวคราวรอบลีกก่อนเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่การปรับหนักๆของ NBA ค่ะ
NBA ได้สั่งปรับนิกเนิร์สนะครับแล้วก็เคลลี่อูเบรจูเนียร์คนละ
ค่ะ
50,000 เหรียญนะครับโอ้โหถือว่าเป็นค่าปรับที่สูงมากๆเลย ถ้าเกิดคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1.8 ล้านบาท เนื่องจากหลังจะจบเกมการแข่งขันนะครับตัวของเขาไม่พอใจครับทั้ง
อืม
2 คนเลย ไม่พอใจคำตัดสินของกรรมการนะครับเขาคิดว่าเคลลี่อูเบรจูเนียร์เนี่ยควรจะได้ฟาวล์ซึ่งตัวของเคลลี่อูเบรจูเนียร์เนี่ยก็ไล่ด่ากรรมการกันเป็นคนๆเลยนะครับด่าตัว
อืม
B word นี่แหละครับสิ่งเหล่านี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับทาง
อือฮะ
NBA ไม่ยอมอย่างแน่นอนแม้ว่าหลังจะจบเกมการแข่งขันกรรมการจะออกมาบอกแล้วนะครับแล้วก็ยอมรับว่าตัวของพวกเขาเนี่ยตัดสินผิดพลาด
อืม
เคลลี่อูเบรจูเนียร์ควรจะได้ฟาวล์แต่ก็ไม่เกิดขึ้นแต่ทั้งหมดทั้งปวงครับพฤติกรรมวาจาอาการลักษณะแบบนี้เนี่ยนักกีฬาไม่มีสิทธิ์ที่จะทำนะครับรวมไปถึงหัวหน้าโค้ชด้วย
อืม ก็ถือว่าเซ็งแทนทีมจริงนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยกรรมการก็ออกมาบอกเนาะว่าตัดสินผิดพลาด แต่ว่าก็ไม่ควรแสดงกิริยามารยาทแบบนั้นจริงๆค่ะ ในส่วนนี้อย่างที่พี่เน่เคยบอกก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ความผิดพลาดการลงโทษอะไรต่างๆ เกี่ยวกับกรรมการเนี่ยจะเป็นเรื่องภายในของลีกเรื่องของสมาพันธ์นะคะ ก็จะไม่มีการเปิดเผยใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ
ไปต่อกันที่ความเซ็งของแฟนๆ Sacramento Kings นะครับล่าสุดทางทีมได้ออกมาประกาศว่าเควินเฮอร์เตอร์เนี่ยไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้ในฤดูกาลที่เหลืออยู่เนื่องจากตัวของเขาต้องไปผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่ไหล่ซ้ายนะครับเอ็นบริเวณไหล่ซ้ายฉีกก็ถือว่าเป็นความเซ็งมากๆเลยนะครับของทีมเพราะว่าเวลานี้เนี่ย
อือฮึ อืม
Sacramento Kings นอกจากต้องการรักษาพื้นที่ Play-in ของตัวเองแล้วเนี่ยพวกเขาต้องการขยับกลับไปอยู่ในพื้นที่
อืม
Play-off ให้จงได้นะครับ แต่ดูทรงแบบนี้แล้วเนี่ยโอกาสของ Sacramento Kings ก็น้อยลงเรื่อยๆ การที่ต้องทำการแข่งขันใน Play-in เนี่ยก็เพิ่มความเหนื่อยให้กับคนที่เหลืออยู่ในทีมนะครับ เควินเฮอร์เตอร์ในฤดูกาลนี้เนี่ยแม้ว่าผลงานของตัวเขาจะแย่กว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาก็ตาม แต่การยิง 3 คะแนนก็ยังถือว่าเป็นจุดเด่นของตัวเขายามใดก็ตามที่ในฤดูกาลนี้เจ้าตัวสามารถทำแตะระดับอย่างน้อย 15 แต้มได้ Sacramento Kings ชนะ 11 แพ้แค่ 4 เท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นความเซ็งของแฟนๆทีมอีกครั้งหนึ่งครับ
เหนื่อยแทน Sacramento Kings เลยค่ะกำลังมาดีๆเลยนะคะ ก็หวังที่จะขยับเข้าสู่พื้นที่ Play-off แต่ตอนนี้ดูแล้ว แย่เลยล่ะค่ะ เรามาเข้าสู่เกมการแข่งขันกันค่ะ วันนี้มีการแข่งขันมากถึง 12 คู่ เรามาดูผลงานของทีมเด่นๆกันนะคะ เริ่มกันที่ Golden State Warriors เดินทางไปเยือน Charlotte Hornets ถือว่าเป็นการเจอกันครั้งที่ 2 ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะของทั้งคู่ในฤดูกาลปกติ วันนี้ Warriors เนี่ยพวกเขาไม่มีทั้งเคลย์ทอมสันแล้วก็โจนาธานคูมิงกาเนื่องจากมีอาการเจ็บเข่าทางทีมก็ให้เบรกไปก่อน แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะเพราะคนที่เหลือในทีมเนี่ยมีผลงานที่ดีนะคะ แล้วก็ระบบของ Warriors ดีกว่า Charlotte Hornets เป็นอย่างมาก พวกเขาสามารถขึ้นนำในช่วงกลางควอเตอร์แรก แล้วก็นำยาวจนกระทั่งจบเกม บางช่วงนำห่างกว่า 23 แต้มด้วย ในท้ายที่สุดค่ะก็สามารถคว้าชัยชนะในเกมที่ควรจะต้องทำให้ได้นะคะ 115-97 ปิดซีรีส์ฤดูกาลปกติ Warriors เนี่ยกวาดเรียบ 2-0 ถือว่าเป็นเกมที่ Warriors จะต้องคว้าชัยชนะมาให้ได้นะคะมิเน่ถ้าเกมนี้ชนะไม่ได้เนี่ยตูนว่าแฟนๆปวดหัวแน่ๆแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ทำได้สำเร็จค่ะ
ถูกต้อง สำหรับ Golden State Warriors ในวันนี้นะครับถือเป็นการกลับมาเยือนเมืองที่ตัวของ Stephen Curry เนี่ยเขาเติบโตขึ้นมาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อของเขานะครับเดลเคอรีเนี่ยก็เล่นอยู่ที่ทีมนี้ตัวของสเตฟเนี่ยก็เติบโตขึ้นมาในเมืองแห่งนี้เห็นพ่อเล่นมาโดยตลอดครับในเกมวันนี้เหมือนเป็นการ reunion ครอบครัวครับคุณพ่อของเขาก็ทำหน้าที่เป็นสื่อนะครับของ Charlotte Hornets ก็ทำการบรรยายนะครับสำหรับสื่อท้องถิ่นรวมถึงตัวของเซธเคอรีน้องชายนะครับที่ตอนนี้เนี่ยก็ร่วมทีมอยู่กับ Charlotte Hornets แต่ในเกมวันนี้ไม่ได้ลงเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าสเตฟก็โชว์ผลงานของตัวเองต่อเนื่องนะครับวันนี้ทำไป 23 แต้มครับเบาๆยิง 3 คะแนนไป 4 ลูกก็ถือว่าปีหนึ่งกลับมาเยือนเมืองที่ตัวเองเติบโตแบบนี้ครับทุกครั้งไปและก็ได้ผลงานที่ดีของแอนดรูว์วิกกินส์ครับวันนี้ 20 แต้มครับยิงระยะกลางข้ามทำแต้มช่วยสเตฟได้เป็นอย่างดีทดแทนการขาดไปของเคลย์ทอมสันและก็โจนาธานคูมิงกาและยังได้ rookie อย่างเทรสแจ็กสันเดวิสนะครับที่วันนี้เนี่ยทำไป 18 แต้ม 8 rebound กับ 3 บล็อกไปไปมามา rookie คนนี้เนี่ยกลายเป็นนักกีฬาของ Golden State Warriors ที่มีการบล็อกมากที่สุดของทีมด้วยในส่วนของ Charlotte Hornets นะครับก่อนหน้านี้พวกเราเพิ่งเห็นข่าวที่พวกเขาเนี่ยปิดเทอมลาเมโลบอลยาวเลยนะครับให้ทำการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเอากลับมาลงในฤดูกาลที่เหลืออยู่อีกต่อไปวันนี้พยายามเต็มที่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นมาร์สบริจิตหรือว่าจะเป็นคนที่เหลืออยู่ในทีมแต่ก็ไม่ไหวจริงๆครับวันนี้เนี่ยพวกเขาเป็นรอง Golden State Warriors อย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะจังหวะการถ่ายเทบอลนะครับ Golden State Warriors ทำได้ดีวันนี้หาจังหวะให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นนะครับยิงจังหวะง่ายๆครับทำแต้มอย่างต่อเนื่องมากๆเลยในจุดนี้ต้องให้เครดิตการเล่นเกมรับของ Golden State Warriors มากๆนะครับ ในช่วง 3 เกมล่าสุดที่พวกเขาชนะ 3 เกมติดนี้เนี่ยเบรกการทำแต้มของทีมตรงข้ามไม่ถึง 100 แต้มได้ทั้ง 3 เกมหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมที่ชนะไมอามี่ฮีทนะครับเบรกไว้ที่ 92 แต้ม ชนะออร์แลนโดแมจิกก็ 93 แต้ม และในเกมวันนี้ก็เบรกชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตไว้ที่ 97 แต้ม ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีครับของ Golden State Warriors ตอนนี้ยังคงรักษาอันดับ 10 ของตัวเองได้ต่อไป
ชัยชนะทุกเกมของ Warriors ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆต้องลุ้นกันหนักๆเลยค่ะ เพราะว่ามีความสำคัญเหลือเกินถ้าหากว่าเจอ Houston Rockets ไล่ขึ้นมาได้แล้วตกจากพื้นที่ Play-in นะคะไม่แน่
โอ้ แย่เลย
จืดเลยนะ เราไปต่อที่คู่ต่อไปเลยค่ะ LA Clippers ไปเยือน Orlando Magic ถือว่าเป็นการเจอกันครั้งที่ 2 ครั้งสุดท้ายแล้วของทั้งคู่ในฤดูกาลปกติครั้งแรกเป็น LA Clippers ที่คว้าชัยชนะมาได้ ในเกมวันนี้นะคะ ทั้ง 2 ทีมเนี่ยสู้กันได้ดีมากๆ ไม่มีทีมไหนนำเกินไปกว่า 11 แต้มเลยค่ะ 3 คะแนนการ rebound แล้วก็แต้มวงในเนี่ยพอกันหมดเลย ก่อนที่ในช่วงท้ายเกม Clippers จะเน้นเกมรับและได้การทำแต้มของทั้งคาวายเลเนอร์ดแล้วก็พอลจอร์จนะคะทำให้พวกเขาเนี่ยยื้อเอาชนะไปได้แบบหวุดหวิดจริงๆ เกมนี้ 100-97 ปิดซีรีส์ฤดูกาลปกติ Clippers ชนะเรียบทั้ง 2 เกมค่ะ 2-0 Magic ตอนนี้แพ้เป็นเกมที่ 3 ติดต่อกันแล้ว ในขณะที่ LA Clippers อย่าเพิ่งดีใจค่ะ ชนะ 2 เกมก็จริงแต่เป็นชัยชนะที่แบบหวุดหวิดมากๆเลยนะ
สำหรับ Orlando Magic นะครับการยิง 3 คะแนนของฟรังก์แวกเนอร์และก็พาโรเบนเคโรเนี่ยก็ยังคงเป็นปัญหาของพวกเขาทั้งคู่ต่อไป ในเกมวันนี้ทั้ง 2 คนพยายามยิง 3 คะแนนรวมกัน 9 ครั้งนะครับลงไปเพียงแค่ลูกเดียว และที่สำคัญในช่วงท้ายเกมเนี่ย All Star พาโรเบนเคโรมา turnover 2 ครั้งครับจาก 7 ครั้งที่ตัวเอง turnover ในวันนี้ ถือว่าค่อนข้างเยอะเกินไปครับ
ใช่ค่ะ
แบบนี้มันก็เลยทำให้เกมของ Orlando Magic เนี่ยติดๆขัดๆตลอด แม้ว่าจะได้เกมที่ดีของ jalen ซักนะครับรวมไปถึงทัพสำรองอย่างโมแวกเนอร์พยายามก้าวขึ้นมาช่วยตัวจริงอย่างเต็มที่แล้วนะครับแต่ก็ยังไม่มากพอ ในขณะที่ LA Clippers เนี่ยในท้ายที่สุดก็ยังคงเป็นคาวายเลเนอร์กับพอลจอร์จนะครับในช่วงครึ่งหลังเนี่ยคาวายเลเนอร์ทำคนเดียวถึง 25 แต้มนะครับจาก 29 แต้มที่ตัวเองทำได้ แถมยังมีอีก 11 rebound นะครับ5 assist และยังมีขโมยอีก 4 ครั้งบล็อกอีก 2 ครั้งเรียกว่าทำทุกอย่างให้กับทางทีมจริงๆครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง 34 วินาทีสุดท้ายนะครับ ตัวของควายเนี่ยยิงระยะกลางครับโชะเลยพาทีมคลิปเปอร์สขึ้นนำออร์แลนโดแมจิกยังไม่ยอมไม่เป็นไร ต่อด้วยพอจอร์จนะครับแม้ว่าวันนี้เนี่ยแต้มจะไม่ค่อยดีก็ตามนะครับจังหวะการยิงการข้ามก็ยังคงผิดพลาดเยอะอยู่พอสมควร แต่ก็ไม่มีลูกไหนครับสำคัญเท่ากับช่วง 5 วินาทีสุดท้าย ที่พอจอร์จเปิดโหมดครับพระเจ้าจอร์จยอดเหลือเกิน ยิงนำทีมขึ้นนำนะครับแล้วก็ยื้อไปเล่นเกมรับครับทำให้ฟรังก์แวกเนอร์ยิง 3 คะแนนพลาดก็เลยทำให้ LA Clippers ชนะไปได้อย่างที่แอดมินตูนพูด อีกคนหนึ่งที่น่าชื่นชมนะครับนั่นคืออีวิซ่าซูบัก
อืม
วันนี้ 14 แต้ม 10 rebound นะครับเป็น double double ช่วยป้องกันปากห่วง ช่วยพยายาม rebound เก็บบอลทุกจังหวะเลยครับเท่าที่ตัวเขาจะทำได้ ใครจะเชื่อครับว่า LA Clippers
อือฮึ
ในช่วง 10 เกมหลังสุดในฐานะทีมเยือนนะครับพวกเขาชนะถึง 7 แต่ในเกมในบ้านเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยครับแพ้แบบ 5 เกมติด ช่วง 10 เกมหลังสุดในการแข่งขันในบ้านเนี่ยชนะแค่
อ่าฮะ
2 เกม แปลกแต่จริงครับ
เดี๋ยวนะคะมิเน่อยากจะขอโหมดพอจอร์จอีกทีหนึ่ง
พระเจ้าจอร์จยอดเหลือเกิน
ไม่น่าเชื่อจริงๆที่มินเอว่าเลยใช่ค่ะ
โอ้โหถ้าลูกนั้นไม่ลงนี่เดือดร้อน
LA Clippers นะคะ ดูแล้วเนี่ยพวกเขาสามารถโฟกัสกับเกมนอกบ้านได้มากกว่าแปลกจริง เราไปต่อกันที่ LA Lakers ไปเยือน Indiana Pacers เป็นการเจอกันครั้งที่ 3 ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะของทั้งคู่ในฤดูกาลปกติ 2 ครั้งแรกเป็น LA Lakers ที่คว้าชัยชนะมาได้ทั้ง 2 เกม แต่ว่าวันนี้ค่ะ Pacers เนี่ยไม่ยอมปล่อยให้ชัยชนะหลุดมือไปเด็ดขาด พวกเขาเนี่ยสามารถเบรกเลบรอนเจมส์แล้วก็ออสตินลีฟ AD ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะนำโดยไทริสแฮร์ริเบอร์ตันกับพาสคาลเซียคัมแถมยังได้ทัพสำรองค่ะอย่าง TJ McConnell ทำแต้มได้แบบต่อเนื่องมากๆ ตั้งแต่ในช่วงท้าย quarter ที่2เนี่ยเมื่อเพเซอร์สามารถขึ้นนำได้พวกเขานำตลอดทั้งเกมจนกระทั่งจบเกมเลยทีเดียว แม้ว่าเลเกอร์จะพยายามไล่ตามยังไงก็ไม่ไหวค่ะ วันนี้เป็นเพเซอร์ที่เอาชนะไปได้ 109-90 ปิดซีรีส์ฤดูกาลปกติเป็นเลเกอร์ที่ชนะซีรีส์2-1 วันนี้ในที่สุดค่ะชัยชนะ 5 เกมติดของเลเกอร์ก็โดนเพเซอร์จัดการเรียบร้อยแล้ว
แต่พอพูดถึง LA Lakers นะครับ ใครจะเชื่อว่าตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ทีมของพวกเขาถือว่าเป็นทีมที่มีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มต่อเกมนะครับสูงที่สุดของลีกนั่นคือ 121.1 แต้มต่อเกม รวมไปถึงการยิง 3 คะแนนด้วยเปอร์เซ็นต์สูงถึง
อือฮึ
39.9% นะครับ นี่ถือว่าเป็นอันดับ 2 ของลีกเลยไม่น่าเชื่อ
อืม
แต่วันนี้เกมนี้เนี่ยแหละครับคืนฟอร์ม วันนี้ LA Lakers ยิง 3 คะแนนลงไปเพียงแค่ 5 ลูก ด้วยเปอร์เซ็นต์เพียง 16.4% เท่านั้นเอง แบบนี้ชนะยากครับ โดยเฉพาะ D'Angelo Russell วันนี้พยายามยิง 3 คะแนนยังไงก็ยิงไม่ลงเลยครับ การยิง field goal ในภาพรวมของตัวเองก็แย่อยู่ที่ 21%เท่านั้นเอง ในเกมวันนี้ทั้ง D'Angelo Russell Austin Reaves รวมไปถึง Spencer Dinwiddie พยายามยิง 3 คะแนนรวมกันถึง 18 ครั้งนะครับ
อืม
ลงไปเพียงแค่ 2 ลูก และแบบนี้จะสู้ยังไงไหวครับ แม้ว่าแอนโทนีเดวิสวันนี้จะพยายามเต็มที่นะครับ วันนี้ทำไป 24 แต้ม 15 rebound รวมไปถึงเลบรอนเจมส์ครับ 16 แต้ม 10 rebound กับ 8 assist แต่ตัวของเขา turnover เยอะไปหน่อยครับ
อืม
ตัวของเลบรอนเนี่ย turnover คนเดียวถึง 5 ครั้ง การยิงไม่ลงยิง 3 ไม่ดีไม่เป็นไรนะครับ แต่การ turnover วันนี้ดันเยอะขึ้นมาอีก
อืม
วันนี้ LA Lakers turnover ถึง 16 ครั้งครับ มันก็เลยทำให้เกมเนี่ยขาดความต่อเนื่อง จังหวะที่พยายามกำลังจะไล่กลับมานะครับ ก็ไล่กลับมาไม่สุด
อืม
โดนเพเซอร์สอัดคืนตลอดเวลาเลย อาจจะเป็นไปได้นะครับว่า LA Lakers ในวันนี้เนี่ยลงทำการแข่งขันเกมที่ 3 ในช่วง 4 วัน มันก็เลยทำให้พละกำลังของขาเนี่ยหายไป ร่างกายอาจจะเหนื่อยล้านะครับในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเหมือนพลังในการต่อสู้หดหายไป แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าการเดินทางในการเยือนครั้งนี้เนี่ยยังเหลืออีก 3 เกม พวกเขาจะเจออย่างทีม Brooklyn Nets นะครับ
อืม
เจออย่างทีม Raptors และรวมไปถึง Washington Wizards ฟังรายชื่อแล้วเนี่ย 3 เกมนี้เนี่ย LA Lakers จะต้องชนะให้ได้สถานเดียว
เดี๋ยวนะคะ พอเวลาเอมิเอพูดว่า LA Lakers คืนฟอร์มนั่นหมายความว่าไอ้ช่วงที่ชนะมา 5 เกมติดได้ไปยืมฟอร์มคนอื่นมาใช่ไหมผิดฟอร์มโอ้ผิดฟอร์มนาน
ผิดฟอร์ม ผิดฟอร์ม
5 เกมนะ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยแล้วพวกเราก็ยังคงมีความหวังนะคะ เพราะว่า Lakers พวกเขาจะได้เกฟวินเซนต์กลับมาลงสนามทำการแข่งขันแล้วหลังจากที่เบรกไปค่ะเนื่องจากมีการบาดเจ็บที่เข่าไปกว่า 3 เดือน ในเกมที่จะเจอกับ Brooklyn Nets ค่ะถ้าได้เกฟวินเซนต์มาเนี่ยจะได้มีคนมาช่วยลีฟนะคะทำแต้มแล้วก็ช่วยถือบอลด้วยค่ะ
ในส่วนของ Pacers นะครับในเกมวันนี้ต้องยอมรับว่าพวกเขาเนี่ยเหมือนวางแผนวางหมากในการเล่นมาเป็นอย่างดี ทั้งพาสคาลเซียคัมแล้วก็ไทริสแฮร์ริเบอร์ตันเนี่ยสองคนนี้ทำแต้มรวมกัน 43 แต้ม และยังได้แต้มจาก TJ McConnell ในฐานะตัวสำรองนะครับ วันนี้ทำคนเดียวถึง 16 แต้ม คนเดียวทำแต้มมากกว่าทัพสำรองของ LA Lakers ทั้งทีม ชัยชนะในวันนี้ถือว่าเป็นชัยชนะเกมที่ 4 จาก 6 เกมหลังสุดของพวกเขา ยังคงรักษาอันดับ 6 ในพื้นที่เพลย์ออฟของตัวเองได้ และตอนนี้กำลังไล่บี้อันดับ 5 อย่าง Orlando Magic สนุกมาก ๆ เลยครับ และด้วยชัยชนะในวันนี้นะครับทำให้หัวหน้าโค้ชของพวกเขาอย่างริกคาร์ไรชนะเป็นเกมที่ 938 เทียบเท่ากับเรดอารูแบกเป็นอันดับที่ 12 ร่วมนะครับสำหรับโค้ชที่ชนะมากที่สุดในประวัติศาสตร์สำหรับเกมในฤดูกาลปกติ อันดับ 1 ยังคงเป็นโค้ชป๊อปนะครับในเกมวันนี้ก็เป็นเกมที่ 1384 แล้วครับชัยชนะในวันนี้ของ spurs ในสุดยอดมาก ๆ เลย เดี๋ยวพวกเราจะพูดถึงในช่วงท้ายคลิปนะครับ
ในส่วนของ Cleveland Cavaliers นะคะก็เฉือนเอาชนะ Sixers ไปได้ 117-114 เสมอซีรีส์กันไป 2-2 Evan Mobley วันนี้โหดมากเลยค่ะ จัดไป 20 แต้ม 11 rebound เป็น double double ยิง 3 คะแนนอีก 2 ลูกไม่พลาดเลย โดยเฉพาะการยิง 3 คะแนนในช่วง 28 วินาทีสุดท้ายเนี่ยแหละค่ะทำให้ทีมคว้าชัยชนะไปได้ และก็ยังได้จอชเนียงนะคะในฐานะสำรองคนเดียวค่ะกดไปถึง 25 แต้ม 3 คะแนนอีก 5 ลูกไม่มี turnover เลยแม้แต่ครั้งเดียวค่ะ ตอนนี้เนี่ยแย่งอันดับ 3 กับนิวยอร์ก knicks แบบสนุกเลยจริงๆ
ไปดูความโหดของไมอามี่ฮีทกันสักหน่อยนะครับ วันนี้พวกเขารับการมาเยือนของ Portland Trail Blazers แต่เกมนี้เนี่ยจบกันตั้งแต่หัววันเลยครับ เพราะว่าในช่วงครึ่งแรกเนี่ยไมอามี่ฮีทนำห่างระดับ 34 แต้ม จบควอเตอร์ที่ 3 ไมอามี่ฮีทนำห่างระดับ 44 แต้ม จบเกมในวันนี้ถล่มยับเลยนะครับ 142-82 เรียกว่าชนะห่างระดับ 60 แต้ม นี่ถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมไมอามี่ฮีทเลย ย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ของพวกเขาเนี่ยเคยชนะมากที่สุดนะครับก็คือ 43 แต้มชนะ LA Clippers ในปี 1994 จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยโอ้โหทำแต้มถล่มยับกระจุยเลยนะครับ สถิติเดิมเนี่ยสู้ไม่ได้เลย Portland Trail Blazers ในเกมนี้เนี่ยไม่มีทั้งเจเรมี่แกรนต์นะครับที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังขวา และก็ไม่มีแอนโทนีไซมอนนะครับที่เจ็บบริเวณเข่าซ้าย การที่ขาด 2 ตัวหลักไปแบบนี้เนี่ยยังไงก็สู้ไม่ได้แน่นอน ต่อให้มียังไม่รู้เลยครับว่าจะชนะไมอามี่ฮีทหรือเปล่าก็จบซีรีส์ฤดูกาลปกติไมอามี่ฮีทก็ชนะได้ทั้ง 2 เกมรวดเลยครับ
ปิดท้ายกันกับ San Antonio Spurs สำหรับการมาเยือนของ New York Knicks ค่ะ เป็นการเจอกันครั้งที่ 2 ครั้งสุดท้ายแล้วของทั้งคู่ในฤดูกาลปกติครั้งแรกเป็น New York Knicks ที่คว้าชัยชนะมาได้ เกมนี้เนี่ย spurs มาดีมากๆทั้งวงในแล้วก็วงนอกค่ะ แต่ว่า New York Knicks ค่ะก็ได้ความร้อนแรงของ jalen brunson ไล่บี้สนุก wemby ไม่ยอมนะคะ วันนี้ค่ะยื้อกับ New York Knicks ไปจนถึงช่วงต่อเวลา และก็เป็น spurs ที่สามารถคว้าชัยชนะไปได้แบบระทึก 130-126 เสมอซีรีส์ฤดูกาลปกติกันไป 1-1 ในเกมนี้ต้องบอกค่ะ เราต้องยกย่องแล้วก็สุดๆจริงๆนะผลงานของทางวิกเตอร์แวมแบนยามากับ jalen brunson ไงไม่เน่
ทั้ง jalen brunson และก็วิกเตอร์แวมแบนยาม่าในเกมวันนี้นะครับทั้งสองคนทำแต้มมากที่สุดในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเอง jalen brunson เนี่ยผ่านมานานมากๆนะครับเราจงคงเห็นผลงานที่ดีของเขาอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้ในขณะที่วิกเตอร์แวมแบนยาม่าเองเนี่ยก็แสดงผลงานอย่างต่อเนื่องมากๆเลย jalen brunson ในวันนี้เนี่ยกดคนเดียวถึง 61 แต้มนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยการที่ทำระดับ 60 แต้มได้ใน NBA เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นง่ายๆแน่นอนเขากลายเป็นนักกีฬาของ New York Knicks คนแรกในรอบ 20 ปีหลังสุด ที่สามารถมีเกมระดับอย่างน้อย 50 แต้มได้มากกว่า 1 เกมนะครับในฤดูกาลเดียว และมากไปกว่านั้น jalen brunson ถือว่าเป็นนักกีฬาคนที่ 3 ในประวัติศาสตร์ของนิวยอร์ก knicks ที่สามารถทำอย่างน้อยได้ถึง 60 แต้ม อีก 2 คนก่อนหน้านี้นะครับนั่นคือเบอร์นาร์ดคิงครับแล้วก็คาเมโลแอนโทนีการทำ 61 แต้มในวันนี้ของ jalen brunson เนี่ยถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดเป็นอันดับ 2 นะครับในประวัติศาสตร์ของนิวยอร์ก knicks อันดับ 1 ยังคงเป็นคาเมโลแอนโทนีครับ 62 แต้ม สถิติของคาเมโลแอนโทนียังคงรอดต่อไปครับตอนแรกเนี่ยยังคิดว่าเสร็จ jalen brunson แน่นอนแต่ตัวของเขาดันมายิงพลาดในช่วงท้ายเกม ตัวของคาเมโลแอนโทนีเคยทำเอาไว้ 62 แต้มนะครับในปี 2014 ตอนนั้นเจอกับชาร์ลอตบ๊อบแคทส์ครับก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อมาเป็นชาร์ลอตฮอร์เนตส์ในปัจจุบัน ในขณะที่วิกเตอร์เวมเบนยาม่านะครับโอ้โหฟอร์มเนี่ยเรียกว่าเป็นฟอร์มเอเลี่ยนก็ว่าได้นะครับ
จริงค่ะโหดมาก
วันนี้ทำไปถึง 40 แต้ม 20 rebound กับ
อืม
7 แอสซิสต์แถมยังมีการยิง 3 คะแนนลงไปอีก 4 ลูก ถ้าเกิดไม่เรียกว่าฟอร์มเอเลี่ยนแล้วจะเรียกว่าอะไรครับไม่เคยเห็นมาก่อนโดยการทำระดับ 40 แต้ม 20 rebound แบบนี้นะครับถือว่าเป็น rookie คนแรกต่อจากชาคิลโอนิลที่เคยทำเอาไว้ได้ในปี 1993 นานมากๆแล้วนะครับที่ไม่เคยเห็น rookie สุดยอดขนาดนี้มาก่อน หมดตั้งแต่ยุคเลบรอนเจมส์ไปเนี่ยก็มาเป็น wemby เนี่ยแหละครับ และเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในประวัติศาสตร์ของ NBA สำหรับนักกีฬาที่มีการทำระดับอย่างน้อย 40 แต้ม 20 rebound ได้ พร้อมกับการยิง 3 คะแนนลงอย่างน้อย 4 ลูกเนี่ยก่อนหน้านี้มีเพียงแค่ 2 คนเท่านั้นเองนะนั่นคือเดมาคัส
ค่ะ
คัสซินกับแอนโทนีเดวิส
อือฮึ
ก่อนที่จะมาเป็นวิกเตอร์เวมเบนยาม่าในเกมวันนี้เนี่ยแหละครับเรียกว่าตีตราจอง rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีแบบไม่ต้องมีใครมาลุ้นละ
อืม ใช่ค่ะ
ช่วงแรกๆในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยหลายต่อหลายคนยังมองว่าเชตโฮมเกรนเนี่ยเหนือกว่า แต่พอฤดูกาลดำเนินต่อไปเรื่อยๆครับเราเริ่มเห็นฟอร์มที่ร้อนแรงแล้วก็ดีจริงๆนะครับพรสวรรค์สูงส่งทักษะยอดเยี่ยมของวิกเตอร์เวมบันยาม่าคนนี้ และด้วยชัยชนะในวันนี้นะครับทำให้แซนแอนโทนิโอ spurs เนี่ยชนะ 3 เกมติดครั้งแรกของพวกเขาในฤดูกาลนี้สำเร็จ เรียกว่ามาแรงในช่วงท้ายฤดูกาลนะครับเตรียมตัวเข้าสู่ในฤดูกาลต่อไปอย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยสำหรับ wemby
jalen brunson วันนี้ค่ะยอดเยี่ยมนะคะ ยิ่งนานวันไปเนี่ยก็ยิ่งยอดเยี่ยมขึ้นเรื่อยๆนะไม่น่าเชื่อเลยจริงๆในส่วนของ wemby เนี่ยค่ะผลงานฟอร์มก็แบบสุดยอดในนี่ปีแรกเท่านั้นนะยังไม่รู้เลยนะคะว่าปีต่อๆไปเนี่ยจะเพิ่มความโหดได้อีกมากแค่ไหนอะแฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยต้องรอติดตามชมกันท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม
จริง โอ้ ตายทั้งลีก
subscribe นะคะที่โลโก้ 23 mania ตรงกลางนี่เลยค่ะเพราะ NBA คือที่ได้ของพวกเรา 23 mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้สุดยอด